รายงานความก้าวหน้างานก่อสร้าง โครงการปรับปรุงบ้านพักข้าราชการจำนวน 13 หลัง ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีทั้งหมด 7 งวดงาน โดยเริ่มสัญญาจ้างเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2566 และสิ้นสุดสัญญาจ้างภายในวันที่ 30 กันยายน 2566 ความก้าวหน้า 1. ดำเนินการรื้อถอนหลังคาเดิม และติดตั้งโครงสร้างหลังคาใหม่ บ้านพักข้าราชการจำนวน 6 หลังดังนี้ 1. บ้านเลขที่ 959 บ้านพักรับรอง 2. บ้านเลขที่ 959/1 3. บ้านเลขที่ 959/11 4. บ้านเลขที่ 959/12 5. บ้านเลขที่ 959/13 และ 6 บ้านเลขที่ 959/14 2. งานมุงหลังคาดำเนินการไปแล้วทั้งหมด 2 หลังดังนี้ 1. บ้านพักข้าราชการเลขที่ 959 บ้านพักรับรอง 2. บ้านพักข้าราชการเลขที่ 959/12 สรุปผลการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ 25 จากความสำเร็จในการปรับปรุงบ้านพักที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 6 หลัง คิดเป็นร้อยละ 10 จากความสำเร็จในการปรับปรุงบ้านพักรวม 13 หลัง